เชิญชวนทั่วประเทศสนุกกับมินิคอนเสิร์ตและงานบันเทิงอื่นๆอีกมากมาย สิบถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ ณ ลานไทยเลเจนด์สอง อิมแพค เมืองทองธานี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมีนะครับ งานนี้จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงคุณแม่คุณลูกนะคะ ที่พากันมาเดินช้อปปิ้งกันในงานด้วยนะคะ อย่าลืมไปช็อปกันในมุมของเวทีส่งเสริมศิลปาชีพด้วยนะคะ จัดรายการพิเศษแล้ว สอง วันสุดท้ายไม่ขนกลับนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้งานหัตถศิลป์งานหัตถกรรมในงานนี้ รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็วันนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะได้พบกับไรอันกาจบัณฑิตแล้วนะฮะโอ้โหวันนี้บอกเลยว่า เอฟ ซี แฟนคลับเยอะมากๆนะครับมาคอยให้กำลังใจน้องไรอันแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งได้เจอเจอกันแน่นอนนะครับ หลังจากจบที่คอนเสิร์ตของน้องไรอันครับวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมในช่วงของ